มีความสุขนะ ได้น้ำอาบน้ำกินแล้ว แจ๊บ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  ได้น้ำอาบแล้วเว้ย แฟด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 แล้ว โอ้ นกมาตอนเช้า นอนก็รอคิวอยู่นะ นกอะไรไม่รู้ กาเหว่าหรือเปล่า สีดำ หางยาว หางจุฬา ผลัดเปลี่ยนกันอาบนะ อาบน้ำ จิบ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  อาบน้ำตอนเช้าๆ เลยนะพวกมึง ฟากต้นไม้นู้น อันนั้นสีดำใหญ่ นกกระเต็น นกกระรอดก็มา ทั้งกระเต็น ทั้งกระรอด ทั้งกระปูด กระรอกก็มาแต่เช้าเลย มากินขำเทศ คราวก่อนมันมาวางไข่ในศาลนี่ แมวมากวน กระรอดมาแล้วหนึ่งตัว สองตัว ทั้งนกกระรอดทั้งนกกระจิบ เยอะแยะเลย กระรอดก็สองตัว กระเต็นก็สองตัว กาเหว่าหนึ่งตัว โอ้ อยู่กับธรรมชาติสุขสบาย ไม่ยึดติดอะไร นกหากินอิ่มแล้วก็บินไป หาที่อยู่ที่นอน หิวก็กินต่อ เลี้ยงอัตภาพไปวันๆ หนึ่ง จิตไม่กังวล